จังหวัดสงขลาก็ได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมค่ะ เพื่อจัดงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ในครั้งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานสมโภช เจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งในปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ถนนนางงาม อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยมีนายไพโรจน์สุวรรณจินดา รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายประเสริฐจันทรศิริพาส นายกสมาคมฮกเกี้ยนสงขลา รวมถึงทัพเรือภาคที่สอง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา สถานีตำรวจเมืองสงขลา และคณะทำงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เข้าร่วมการดำเนินงานในการที่จะประชุมในครั้งนี้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม ประกอบไปด้วยพิธีเซ่นไหว้เจ้าพ่อหลักเมือง ผูกผ้าเสาหลักเมือง พิธียกเสาเทวดาหรือเสาโกงเต้ง รวมทั้งการชิมของร้อยเมืองบ่อยาง กิจกรรมอิ่มท้องอิ่มบุญ เก้าห้อง เก้าบาท พิธีเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา พิธีไหว้สมโภชเจ้าพ่อหลักเมือง พิธีอัญเชิญองค์พระประทับเกี้ยว พิธีเอี้ยว พิธีอิ่วเก้งแห่พระรอบเมืองค่ะ กิจกรรมงานถนนคนเดินนางงาม การจัดนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับเมืองเก่าสงขลา กิจกรรมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ พิธีลงเสาโกเต้ง การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยจีน และการแสดงงิ้วทุกค่ำคืน สำหรับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา เป็นศาลเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองสงขลามายาวนานถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ตั้งอยู่บนถนนนางงาม ก่อสร้างในสมัยพระยาวิเชียรคีรี หรือเทียนเส้งณสงขลา ผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลา ซึ่งทำจากไม้ชัยพฤกษ์ ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และเป็นสถานที่สำคัญของเมืองสงขลา รวมถึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทุกเชื้อชาติในจังหวัดสงขลาอีกด้วย